ชีวิตหลังแยกวงคาราบาว บ้านสีขาวปรีชา ชนะภัย ทำสวนเลี้ยงไก่สมถะสงบเรียบง่าย ปรีชา ชนะภัย หรือที่รู้จักกันในชื่อเล็ก คาราบาว เกิดเมื่อวันที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2498 ที่กรุงเทพมหานคร เล็กจบการศึกษาระดับมัธยมต้นที่โรงเรียนวัดเขมาภิรตาราม และเข้าเรียนระดับอาชีวศึกษาที่โรงเรียนช่างก่อสร้างอุเทนถวาย รุ่นเดียวกับแอ๊ด คาราบาว แต่ทั้งคู่ไม่เคยรู้จักกันระหว่างที่เรียน เล็กเล่นดนตรีครั้งแรกในแนวเพลงคลาสสิก และเข้าร่วมกับวงเพรสิเดนต์เล่นตามห้องอาหารในโรงแรมต่างๆ ในตำแหน่งมือกีตาร์ เป็นที่เลื่องลือกันในหมู่นักดนตรีว่าเล่นได้ดี จนกระทั่งแอดได้มาเล่นดนตรีในโรงแรมเดียวกัน โดยวงเพรสิเดนต์เริ่มเล่นก่อน และต่อด้วยคาราบาว ระหว่างที่แอดเล่นดนตรีอยู่ เล็กได้มายืนมองด้วยความสนใจ แอดจึงได้ชวนเข้ามาร่วมวงด้วยกัน และออกอัลบั้มในชุดที่2ของวง ในชุดแป๊กขายขวด ในปีพุทธศักราช 2525 เมื่อคาราบาวโด่งดังถึงขีดสุดในปีพุทธศักราช 2527 เล็กในฐานะมือกีตาร์ของวง จึงได้แสดงภาพยนตร์เป็นครั้งแรกในเรื่อง หยุดหัวใจไว้ที่รัก ซึ่งได้ไปถ่ายทำถึงประเทศญี่ปุ่น โดยรับบทเป็นพระเอกเอง ประกบคู่กับนางเอก อนุสราจันทรารังสี เล็ก คาราบาว นับได้ว่าเป็นนักกีตาร์ฝีมือดีคนหนึ่งของเมืองไทย เล่นกีตาร์ได้โดยไม่ใช้ปิก มีฝีมือการโซโล่กีตาร์อันดับต้นๆของเมืองไทย รวมทั้งเล่นเครื่องดนตรีได้หลากหลายเช่น แบนโจ คีย์บอร์ด เปียโน กลอง เป็นต้น เล็ก คาราบาว ออกอัลบั้มเดี่ยวของตนชุดแรกในปีพุทธศักราช 2532 ในชื่อชุด ดนตรีที่มีวิญญาณ มีความโดดเด่นและทันสมัยในแนวดนตรี จึงทำให้ได้รับรางวัลสีสันอวอร์ด ทั้งสาขาศิลปินชายยอดเยี่ยม และอัลบั้มยอดเยี่ยมในปีนั้นด้วย และมีอัลบั้มเดี่ยวออกมาต่อจากนั้นหลายชุดเช่น ภูผาหมอก เราคนไทย เล็ก ขอทานเจ้าสำราญ โลกใบนี้เป็นต้น เล็ก คาราบาว มีบุคลิกที่ค่อนข้างเงียบขรึม ไว้หนวดยาวเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง โดยไว้มาตั้งแต่ยังหนุ่ม ปัจจุบันเล่นเครื่องดนตรีไฟฟ้าน้อยลง โดยมีความสนใจอยู่ที่เครื่องดนตรีพื้นเมืองของภูมิภาคเอเชีย เช่น กู่เจิง ซออู้ เป็นต้น และติดปิกไว้กับเล็บนิ้วชี้มือขวาตัวเองอย่างถาวร ชีวิตส่วนตัวเล็กสมรสกับศศิธรชนะภัย โดยมีลูกชาย2คน ชื่อต๊อดและแฟบ โดยลูกคนแรกเกิดจากภรรยาเก่า และมีกิจการส่วนตัวนอกเหนือจากการเล่นดนตรีคือผลิตกีตาร์โปร่งในนามของวงคาราบาว